หาเบเด้ หาเบเด้
เอาก็มกไปมา
มีแต่สิไปได้นี่
เออมีแต่สิบืน
ไป
เริ่มอยากย่างละ
ไป ไปยิ้มแล้วยิ้มแล้วไป ไป เดินเดิน เดินมาเลยค่ะเดินเล
เอา
ย
บอกเดินบักซ้ายมันเดินบัน
ลูกลาไปเลยของลูกลา
เอ้ยเอ้ย
ใช่วะ
สวยไหมคะ เอาเออ
เออ ทำไมของหนูไม่มี
เอาเอา เอา แอนอื่นแอนเร็วเรียกแอนแอน แอน เห็นยาเถาไว้นั่น
บ๊ายบาย
เห็นยาทวดบายบายยาทวดเลย
บ๊ายบาย
เย็นไกล
ไปแล้ว
หัวเราเพิ่งสิหัวสิให้เสียวันไหนก่อนนี่ เอาอะไรก่อน โอ้ มีหอดรถหน่อยสายนั่งรถมึงเนี่ย
บ๊ายบาย
เอาลมลงกันเอาลมลงกัน
โอ้ย
สิบืนนี่เลย
มันสี
เอาลุกเอาอยากให้เขาลุกไหมเออ
เร็วจัง
คือพ่อรู้สิไปใส่ตอนนี้
แต่ว่ามีแต่อยากไป
แมนพูดน่ะพูดน่ะ
จะได้เป็นหมอลำอีหลีมีแต่อยากไป
เอ้ย
ไปนาตะพืช
มันยิ้มเข้าใจไหน
โอ้ยหนูเต้นโชว์ค่ะ เออ ลองเพลง
เพลงแล้วเออ
ฝากตัวแล้วฝากตัวแล้ว
เฮ้ย
ของเพื่อนของเพลงแต่ไม่
เออเอาอีกเอาอีกร้องเพลงหน่อย ฮึบ
เมื่อยบ่ได้ช่วงนี้ ผู้ใดได้เลี้ยงนี่เมื่อยหน่อยเลยแล้ว
เอาลงเขาเนี่ย
บ่เขา นั่นเออไปเลยบ้านนี่อยู่แต่เจ้าของเลย
เออบ๊ายบาย
โยกโยก
บ๊ายบายก่อน
ขาบ่ถึงดินดิ คันขาถึงดินก็สิโยก
หวาน ใช่ไม่ใช่หวาน
เออ
หวานเลย
เออไปหายาทวดหายาทวด
อยู่ไม่พอ
หายาทวด หายาทวดได้
ขา ยันไม่ก็เป็น
ยัน
ยันไว้เรื่อย
ไปใช้
เห็นว่ายาทวดว่าสิไปใส่ ไอ้
จึ๊ก
เอาน้องออกไป
ได้ขี่คน
เดี๋ยว เออนี่
เออ
พอดี พอดีเหยียบได้มันจังตูดไปได้ เอาไปเลยบาดนี้อยากไปไสไป นะ บ่ถึง
พอดีเลย
บ่ถึงดึงบ่
ถึงอยู่ถึงอยู่
เอา
ไปทำกิน
มันสวย เอานมกินหลายๆมันยังสูง สูง180เลยเนาะ
ปาดติโถ
โอ้ยกะสิสูงเพื่อสูงสูงแน่
หลายโอดกูพุ่นติ
เอ้ยสูง 170เลย
เอา 170กับพ่อหลา
สูง170เลยเดี๋ยวสิพาไปเสริมดัง เดี๋ยวสิพาไปเสริมดังเฮ็ดดังขึ้นเทเลอร์ขึ้นนี่ก็ประกวดนางงามเลยแล้ว
บ่ต้องพาหนูไปเอง เดี๋ยวหนูไปเองแล้วสิว่าแล้ว
น่ะ
เออ ใหญ่ขึ้นเดี๋ยวหนูไปเองเหรอวะที
แม่นเดี๋ยวหนู